โอเคนะครับตอนนี้พ่นสีแล้วเมื่อกี้ยังไม่พ่นนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไปพ่นสีเรียบร้อยนะครับ ใส่ฟิล์มเลยนะครับ โอเคสวัสดีครับ วันนี้ มีกรงนกมารีวิวนะครับเป็น อาจจะเป็นทรงกองนะครับทรงกองเหมือนเดิมแต่ว่าปรับเปลี่ยนขนาดนะครับแล้วก็รูปแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นขนาด17นิ้วนะครับหรือว่า43เซนนะครับ43เซนความสูงก็40เซนนะครับ ก็จะขยายขึ้นมาเป็นกรงนกมาตรฐานนะครับขนาดมาตรฐานน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวมาให้ดู อันนี้นะครับ17นิ้วนะครับ ปกติคือผมรีวิวก็มีคนเอาแล้วนะครับ ก็ 1,600 บาทนะครับตัวนี้ 17 นิ้วที่ผม รีวิวให้นะครับ ที่โอเคเรียบร้อยจัดคิวจองคิวไปเรียบร้อยนะตัวนี้ก็ <coughs> รอบหน้านะครับถ้าจะทำนะครับก็คือถ้า เดี๋ยวผมจะลงคลิปบอกอีกทีหนึ่งในเรื่องของราคานะครับแต่ จะมาแค่รีวิวบอกแค่นี้นะครับ ตัวนี้ข้างบนก็ปกติเหมือนกันนะครับใส่ตัวนี้ ติดกาวให้แน่นนะครับตัวนี้หวายนะครับ ไม่ใช่ผิวไม้นะครับเป็นหวาย ก็คือไปตัดไม้ไม่ทันนะครับ ต้องมาใส่หวายให้เลยนะครับตัวนี้ เป็นเครือไม้นะครับ เป็นหวายทั้งใบนะครับราคาก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นเครือไม้ 1,700 นะครับ 1,700 ถ้าใช้หวายทำลายทั้งใบนะครับ เป็นเครือไม้ 1,700 นะครับตัวนี้17นิ้วนะครับ17นิ้วสูง40 17นิ้วนี่คือ43เซนนะครับ43เซนสูง40เซนนะครับ แล้วในราคาที่ 1,700 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับถ้าเป็นหวายคือ 2,150 บาทนะครับ ถ้าเป็นหวายนะครับ จะเป็นขนาดมาตรฐานคือขนาด กลางๆไม่ใหญ่มากครับแต่ว่า17นิ้วก็ถือว่าใหญ่นะครับก็พอดีพอดีครับ ก็จะไปพ่นสีนะครับ ที่สั่งมานะครับ ก็คือใส่แป้นข้างล่างให้นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะ อันนี้คือแป้นนะแป้นข้างล่างนะ ใส่ให้แล้วนะตอนนี้เป็นคอน ไม้ประดู่เป็นสะพานโค้งนะครับ มันจะเพิ่มซี่ขึ้นนะครับเพิ่มซี่แล้วก็เพิ่มความใหญ่ ผมก็ต้องเพิ่มมา ปกติแต่ก่อนผมคิดแค่1,500 550ผมก็คิดเพิ่ม50 บาทเนาะเพราะว่ามัน ใช้ความชิดเท่าเดิมแต่เพิ่มซี่ไป70ครับเป็น72ซี่นะครับ72ซี่นะครับ มันเยอะนะ เพราะปกติใช้แค่66เนาะ แต่เพิ่มไปหลายเส้นเนาะ ก็ขอ ให้หน่อย50 บาทแค่นั้นแหละหวายใส่ให้ฟรีนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับอันนี้คือสั่งมาแล้วนะครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ17 นิ้ว ใบสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปดู เดี๋ยวจะไปพ่นสีรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดู นะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับอันนี้พ่นสีแล้วเมื่อกี้ยังไม่พ่นนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไปพ่นสีเรียบร้อยนะครับ ใส่ปิ้งเลยนะครับ แบนมันนะครับ แสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะครับ โอเคนะครับลองเปิดไฟดู นะครับ ดูความเงานะครับ จะเป็นแบบนี้แหละครับทุกใบถ้าโดนไฟมันก็จะเงาอย่างนี้นะครับ ครับอันนี้พ่นสีเรียบร้อย17 นิ้วครับ72ซี่นะครับ นะครับ <coughs> พ่นสีให้เรียบร้อยนะตอนนี้เนาะ โอเคประตู ไปดูคอนข้างในกันนะครับ โอเคนะครับมันจะ ช่วยเคลือบ ช่วยเสริมความแข็งแรงนะครับยูนิเทนนะครับ มันจะ ทำให้ ไม้ ซี่นะครับแล้วก็ทุกอย่าง เคลือบเข้าไปให้ มันแข็งแรงขึ้นนะครับ จะได้ อยู่กับเรานานๆนะครับ อันนี้สีทาภายนอกนะครับ ใช้สีทาภายนอกนะครับ จะราคาสูงหน่อยนะครับ แต่เรา มาใช้เพื่อ ให้ลูกค้าได้ใช้ ของดีๆ เนาะ เฉพาะของผมนะแต่ยังไม่ได้ดีพอเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ ถ้าโดนไฟมันจะเงาครับ นี่นะครับ ได้ดูกันชัดแล้วนะครับการพ่นสีทุกอย่างนะครับ รอบนี้ผมจะให้ เป็นพิเศษนะครับคือ หยวนๆให้นะครับเพราะว่า ผมหาอุปกรณ์ไม่ทันนะครับเพราะว่าน้ำท่วมเนาะ ผมก็จะคิดแค่17 นิ้ว43 เซนก้นมันนะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ43ถึง44นะครับความกว้างนะครับ ความสูง40 เซนนะครับ จะ ตกอยู่ประมาณ 1,600 ที่ผมคิดนะนี่คือกรงนกที่รีวิวไปครับแต่ราคาปกติถ้าใครจะสั่งก็จะขึ้น 1,700 นะครับเพราะใช้หวายนะครับเรือไม้ใช้หวายจะ 1,700 นะครับ ก็โอเควันนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ17 นิ้ว แล้วก็ ติดตามชมกรงนกเขาชวานะครับทรงกรงจักรนะครับติดตามชมนะครับอาจารย์จะเอามาให้ดูถ้าเสร็จ โอเคนะครับวันนี้ไม่มีอะไรก็ขอทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ